โรงเรียนสอาดเผดิมวิทยา ก่อตั้งโดยพระยาพิพิธอำพลวิมลภักดี หรือผะเดิมอังศุสิงห์ อดีตเจ้าเมืองชุมพร ร่วมกับข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน เพื่อใช้เป็นสถานศึกษาของเยาวชนจังหวัดชุมพร และเป็นอนุสรณ์แด่คุณหญิงพิพิธอำพลวิมลภักดี หรือสอาดอังศุสิงห์ โดยได้รับพระราชทานนามว่า โรงเรียนประจำจังหวัดชุมพร สอาดเผดิมวิทยา เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โดยรับนักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รับเฉพาะนักเรียนหญิง จึงเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดชุมพร สอาดเผดิมวิทยา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ย้ายมาณที่ตั้งปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดชุมพร สอาดเผดิมวิทยา เป็นโรงเรียนสอาดเผดิมวิทยา เพื่อความเหมาะสม เพราะมีการรับนักเรียนชายเข้ามาเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับการอนุมัติจากกรมสามัญศึกษาให้เปิดสอนหลักสูตรภาคภาษาอังกฤษในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับอนุมัติให้เปิดสอนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้รับการอนุมัติให้เปิดสอนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และโครงการห้องเรียนพิเศษศิลปภาษา ภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลพระราชทานในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และในส่วนของนักเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานมีจำนวนสองคน คือ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นางสาวสุภาณัฐแจ้งใจ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นางสาวเบญจภัทร จันทเสน